คุณผู้ชมคะ จูลี่สาวน้อยน่ารักสดใสคนนี้เนี่ย ใครจะไปรู้หรอว่าชีวิตลึกๆของเธอนั้นน่าสนใจ ที่จะเชื่อว่านะคะจะสร้าง inspiration ให้คุณได้ and you will love her even more. Alright.
ค่ะ
งั้นจะขอคุยเรื่องนี้ได้ไหมเรื่องอาทิตย์นี้เกี่ยวกับ
อ๋อ
The Face นะ
ได้ได้ได้
เอาว่าจูลี่อยู่ออกวันนี้นะคะถามจริงๆรู้สึกยังไง
ก็เสียใจนะมันก็เสียใจแหละคือเราไม่สามารถคาดเดาเกมได้ว่าเราจะเข้าไปห้องดำเมื่อไหร่เขาจะส่งใครไปในห้องดำก็พี่เกดเขาเคยพูดไว้ครั้งที่แล้วแล้วว่าถ้าเขาเจอห้องดำกับเราในห้องนี้อีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะยังไงเขาก็จะเอาเราออก
ค่ะ สาเหตุที่ออก เขาบอกเขาเตือนไว้แล้ว
เขาเตือนไว้แล้ว
จูลี่อะเคยเข้าห้องดำมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วพี่เกดบอกว่าถ้าเจออีกครั้งจะเอาออกนะ
อืม ใช่
แปลว่าครั้งที่สองที่เข้าไปเนี่ย รู้ไหมว่าจะต้องโดนออก
รู้รู้แล้วว่าต้องไปแต่ลึกๆก็หวังว่าเขาจะเห็นใจเรา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ในสิ่งที่เราพูดไปเห็นความตั้งใจเราที่เราแบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาเห็น
ค่ะ
เราไม่รู้ว่า mentor เขาแบบมีเรื่องอะไรหรือเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่ชาติเรื่องงานหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้คือเราไม่รู้จริง
แล้วมองสถานการณ์นี้เป็นไง เป็นเป็นเกม
ๆใช่ก็มองเป็นเกมเพราะว่าพอจบตรงนั้นพี่เกดก็มากอดก็แบบรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่เขามีคือเขาไม่ได้อยากเอาเราออกจริงๆแต่พอเกมนะเขาถึงทำใช่
เป็น ค่ะ แต่ตอนนั้นจูลี่ไม่ได้รู้สึกโกรธ
อืมไม่อะไรคือแบบรู้สึกแค่ว่าเรามาไกลแค่นี้ก็ดีแล้ว
อยู่ถึง สิบเอ็ด week เลยนะ
ใช่สิบเอ็ดวีคแล้วคือไม่คิดว่าจะอยู่ไกลขนาดนี้ด้วยซ้ำใช่ไม่เสียใจเพราะว่าเหมือนกับคือถ้าได้เป็น
เพราะฉะนั้นจูลี่ไม่เสียใจที่มา The Face
The Face เหมือนเป็นกำไรมากกว่าถ้าแบบได้ก็ดีอะไรเงี้ยถือเป็นกำไรชีวิตถ้าไม่ได้ก็เราก็มีชื่อ
ค่ะ
The Face เสร็จแล้วยังไงก็มีงานแน่นอน
โอเค เรื่อง The Face เราก็ move on ได้ เราก็ยังมีงานมีหลายอย่างที่เป็นโอกาสให้เราได้ แต่ว่าตอนนี้ฉันอยากรู้อยากเจาะลึกมากกว่า ที่ทำการบ้านมา
โอ๊ยไปขุดอะไรมา
ไปขุดอะไรมาอ่ะ นี่คือรูปแรกนะคะ
<laughs>
<laughs> รูปนี้อยากคือทุกรูปที่จะโชว์เนี่ยอยากให้จูลี่เล่าเรื่องราวเล่าเล่าเกี่ยวกับตัวเอง
อ่า รูปนี้ก็รูปแรกเลยค่ะที่ที่ทางเพจ
ค่ะ
The Face Thailand ลงเพื่อเข้ารอบตอนนั้นเข้ารอบห้าสิบคนสุดท้าย
อือฮึ นี่คือ The Face นะคะจูลี่หน้าสด เอ๊ะหน้าสดยังดูดีเนาะ <laughs> โชคดีจังเลย
หน้าสด
โอเค เรามาดูรูปที่สองกันเนาะ this
อ๋อ
this นะคะคือ
อันนี้เป็นรูปตอนถ่ายแบบเมื่อก่อนเราทำงานมาก่อนนะเราเปลี่ยนสายจากนางงามมาเป็นนางแบบ
เริ่มยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเริ่มต้นยังไง
อืม ได้ก็คือแบบพอเลิกประกวดนางงามแล้วมันต้องมองหางานอื่นทำอ่ะงานแรกที่ทำคือเป็นงานเดินแบบชุดแต่งงานแล้วก็มาเรื่อยๆมีงานเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าคนเห็นจาก Facebook เราในไลน์ที่เคยโพสต์ลงหรือว่า Instagram ทุกอย่างแล้วก็เริ่มมาเป็นแฟชั่นหลัง
อืม ก็คือจูลี่ก็ตั้งแต่แรก ๆ ที่ลองสายประกวดคือชอบในด้านนี้อยู่แล้วเนาะเปล่า
ๆเปล่า เปล่าทำเพราะเงินอย่างเดียว
หรอ
ใช่เราไม่ได้ชอบประกวดเมื่อก่อนไม่ได้มองประกวดคือคนชวนเยอะมาก
แล้ว อ่าฮะ
แต่เราแบบเราไม่ชอบอะไรที่มันเป็นจรงจริตผู้หญิงอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออเพราะเป็นคนแบบแมนแมนห้าวๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนตอนนั้นโอกาสมาแล้วแบบมันต้องทำมันต้องหาเงินเว้ยต้องทำเอาวะไปก็ไปคิดแค่เนี้ย
ต้องหาเงิน ต้อง เราจะรีจะถามหน่อยที่จะต้องหาหาเงินเนี่ย
อืม
ทำไมต้องต้องหาเงินขนาดนั้นหรือมีมีอะไรหรือเปล่า
เราต้องจ่ายค่าเทอมไง
จ่ายเอง
ใช่เทอมละสี่หมื่น
ที่เรียนตอนนั้นเรียนอะไรอยู่คะ
เรียนการบิน
เรียนมหาลัยเรียนเองจ่ายเองอย่างนี้เหรอคะ
จริงๆแบบว่าคือพ่อแม่เขาเมื่อก่อนเขาคือจ่าย support เราได้แต่พอถึงจุดหนึ่งที่พ่อแม่ป่วย แล้วก็แก่แล้วมัน มันเป็นจุดที่เราต้องทำ
ค่ะ
แล้วเราเป็นพี่คนโตของบ้านเราต้อง เอ่อ ต้องเข้มแข็งขึ้น หนูคิดหลายอย่างมากหนูแบบ หนูเคยคิดจะฆ่าตัวตายก็มีนะ เพราะว่าพ่อหนูป่วยเป็นโรคหัวใจ บายพาสหัวใจใช้เงินเยอะ แม่หนูก็จบป สี่ค่ะ เป็นแม่บ้านธรรมดาคือมันเหนื่อยเขาเหนื่อยกับหนูมาตลอดแล้วเขาไม่เคยบอกหนูเลยนะว่า ว่าเขาอะ กู้เงินมาให้เราเรียน คือแบบถ้าแม่แม่ไม่บอกหนูแต่แรกหนูจะได้ทำงานมา ตลอดอะไรเงี้ย คือเมื่อก่อนเรา support ได้แค่เรื่องค่าหอค่าที่พักหนูเลยทำแมคโด ทำฟาสต์ฟู้ดพาร์ทไทม์ไปด้วยเรียนไปด้วย หนูก็เลยแบบว่า ช่วยเขาได้แค่นั้นแต่พอมาถึงจุดที่แบบว่า จูลี่เมื่อไหร่หนูจะเรียนจบลูกหนูก็แบบแม่รอหนูหน่อยสิหนูเพิ่งอยู่ปีสองปีสามเองอะไรอย่างเงี้ย หนูจะรีบเรียนจบให้นะ แม่ก็แบบว่าตอนนี้พ่ออะแม่ไม่ไหวแล้วนะหนูต้องทำแล้วช่วยทำอย่างอื่นให้ได้เงินเยอะมากกว่านี้ได้ไหมเขามาขอเราหนูก็แบบหนูจะทำอะไรอ่ะหนูก็ โอเคได้เครียดมากอยากขายของอยากทำอะไรก็ได้ให้ได้เงินหรือเราต้องแบบไปเป็นเด็กเสียนะคือหนูคิดหมดว่าหนูจะทำยังไงให้ได้เงิน แต่ว่า เรายังมีความรักดีอยู่ในตัวเราว่าหนูจะทำยังไงให้ได้เงิน จุดที่ดาวที่สุดที่ไม่เหลือเงินเลยสักบาทต้องไปขอเขา ต้องหน้าด้านไปขอคนที่ไม่รู้จักซึ่งเขาก็น่ารักนะเขาก็ให้มาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อเริ่มทำงานก็พอทำแมคโดนัลล์ชั่วโมงละสี่สิบสี่บาท ทำวันละแปดชั่วโมงบ้างหกชั่วโมงบ้างเพราะเราเรียนด้วย ก็ได้เดือนหนึ่งประมาณห้าหกพัน
ค่ะ
มันเหนื่อยนะ แต่พอ ประกวดนางงามที่เข้ามาด้านนี้ได้ประกวดครั้งแรกแล้ว ได้มาเลยแบบห้าพัน ก็แบบโหนี่มันเงินเดือนทั้งเดือนหนูเลยนะ
อือฮึ อือฮะ
คือแบบ ก็เลยแบบ และมาด้านนี้
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ ตอนนี้เลยเหมือนเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้คือเงินของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เราสามารถจ่ายค่าเทอมเองได้แล้วนะ สามารถดูแลตัวเองได้ทุกสิ่งอย่างค่าน้ำค่าไฟ อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวัน พ่อแม่ไม่ต้องส่งให้หนูแล้ว คือในอนาคตอะพอมันทำให้ตัวเองได้แล้ว มันก็อยากให้พ่อแม่
ค่ะ
อยากคืนเขา
อือฮะ
เพราะว่าคือแม่เพิ่งมาบอกอะว่าเขาที่ผ่านมาคือเขากู้เงินให้เราเรียนนะก็แบบทำไมเขาไม่บอกแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
เขาไม่เขาไม่คงไม่อยากให้ you worry ไม่อยากให้ you เออมากังวลเนี่ยอยากให้เรียนไปก็คือ
เอ อเสียใจอะไรอย่างงี้แต่ ใช่อืม
คงจะหวังดีกับจูลี่อะ
ใช่หนูก็เลยแบบเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆกับทุกสิ่งที่ทำในในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเรียนเรียนหนูก็ตั้งใจมากหนูตอนนี้อยู่ปีสี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เกรดเฉลี่ยหนู สามจุดสี่แปด ได้เกียรตินิยมอันดับสองค่ะก็มันดีสำหรับเรามากแล้วที่ที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยตอนแรกหวังอันดับหนึ่งนะอยากให้แม่ภูมิใจอยากให้คนเห็นว่าเอ้ยเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยได้นะอะไรเงี้ยอยากอยากให้ทุกคนเอ่อมีเราเป็นเป็นแรงผลักดันในชีวิตของทุกคนนะว่าเออไม่ใช่ชีวิตแบบนี้แค่นี้เราต้องสู้นะอะไรเงี้ยพอหนูก็เคยผ่านจุดที่อยากฆ่าตัวตายนะอย่างที่บอกมันเหนื่อยมากๆแต่พอผ่านจุดนั้นมาได้แล้วชีวิตเราดีขึ้นเราก้าวผ่านจุดที่แย่ที่สุดในชีวิตได้หนูว่ามันโคตรเก่งเลยอะต้องนับถือใจ
โคตรเจ๋งเลยอะ
ใช่หนูว่ามันสุดยอดมากแล้วอะแล้วก็นับถือแม่มากที่แบบแม่อยู่ได้ไงอะ <laughs> แม่เก่งมาก
นั่นแหละมนุษย์แม่
ใช่มนุษย์
Moms do crazy stuff
มนุษย์พ่อแม่คือแบบเขาหาได้หมดอะเงินจากไหนอะอือใช่ค่ะก็แบบดีใจแต่ว่าหนูไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะคะพ่อแม่อยู่ต่างประเทศทำงานต่างประเทศเพื่อส่งมาให้เราหนูเคยถามว่าเออทำไมแบบไม่อยู่ไทยกับพวกหนูล่ะอะไรเงี้ยทำไมเราไม่อยู่ด้วยกัน
อือฮะ
เขาก็บอกว่าถ้ากูอยู่แม่ขอโทษนะคะแม่บอกถ้ากูอยู่ไทยอ่ะกูจะทำงานหรือว่าจะได้เงินมากที่ต่างประเทศไหมล่ะกูจะเอาที่ไหนเลี้ยงพวกมึงล่ะอะไรเงี้ย
อือฮะ
คือแบบคนเป็นแม่อ่ะสู้ได้หมดเลยไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนอ่ะคือเขาแบบหาให้ได้เราหมดเลยจริงๆอ่ะคือแม่หนูจบป สี่อ่ะเขาจะหางานที่ไหนไปต่างประเทศหนูแบบเป็นห่วงเขามากเขาจะทำงานอะไรอ่ะอะไรเงี้ยเขาก็มีสิ่งเดียวที่เขาทำได้เขาบอกเขานวดได้นวดแผนไทยนวดเส้นอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยเก่งอ่ะเป็นเราเราไปต่างประเทศคนเดียวไปหางานทำทำไงเนี่ยอย่างเงี้ยเออแบบดีใจมากที่ได้แบบเป็นลูกพ่อลูกแม่นะ
ค่ะ
ถึงแม้เราไม่ได้อยู่กับเขาเขาไม่ได้เลี้ยงเรา แต่แบบ มันภูมิใจอะไม่เคยโกรธเขาเลย
เขาก็
ดีใจมาก
อ๋อแล้วก็ดีใจที่จูลี่เข้าใจรู้สึกว่ามีความเข้าใจมากถึงแม้ว่าในสถานการณ์หลายสถานการณ์แบบเนี้ย
อืม
you จะ frustrated จะรู้สึกว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้คืออาจจะอยู่จุดๆนั้นแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ฉันดีใจที่วันนี้จูลี่ก็ยังเข้าใจว่าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้คือพยายามมองในหลาย ๆ มุมของเขา
ใช่ค่ะ
ซึ่งเชื่อว่ามีเด็กหลายๆคนรวมชาก็เคยเป็นนะในหลายอย่างที่ทำไมไม่เข้าใจสักทีไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะเข้าใจด้วยฉันฉันฉันเจ็บฉันไม่อยากเข้าใจ
ใช่ไม่อยากเข้าใจแบบไม่อยาก อืมแบบไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วด้วยซ้ำมันทำไมมันอะไรแบบนี้ไปหมดอะไรเงี้ยเครียดมากจนแบบคืออยู่กับตัวเองเยอะมากๆอ่ะอยู่เยอะจนแบบรู้เลยว่าที่เราเป็นแบบเนี้ย เราถูกการเลี้ยงดูมาเป็นแบบไหนเราถึงเป็นแบบนี้คือแบบ <laughs> ดีมากกับตัวเองอะไรเงี้ยลึกมากถึงเข้าใจว่าที่เรานิสัยแบบนี้เป็นคนแบบนี้
ค่ะ
เพราะมันเป็นแบบเนี้ย อะไรเงี้ยแต่คือไม่เคยเสียใจเลยนะคะมันกลับกลายเป็นเป็นสิ่งดีแล้วเรา เราได้มองเห็นตัวเองมากขึ้นได้เห็นคนอื่นมากขึ้นในหลายๆอย่างอะไรเงี้ย มันก็ดีค่ะ
เชอรี่ดูรูปนี้นะ นี่คือรูปที่ you เรียน
ใช
ปีสี่ you รู้ไหมว่ารูปนี้เนี่ย
่
พ่อแม่ภูมิใจที่สำคัญอ่ะจูลี่ภูมิใจตัวเองมากเลย
ใช่
ใช่ไหม
คือตอนนี้พอมันเลี้ยงตัวเองได้แล้ว ก็ เราก็เริ่มมีเงินเก็บที่เยอะขึ้นแล้วก็อยากทำอะไรที่สามารถ ทำเงินให้เกิดผลประโยชน์และเลี้ยงพ่อแม่ได้ในอนาคต และอยากซื้อบ้าน เพื่อให้พ่อแม่กลับมาอยู่ด้วยกันถึงแม้พ่อแม่จะหย่ากันแล้วแต่หนูก็หวังว่า วันนี้หนูก็อยากอยู่เพื่อเขาอยากดูแลเขา อยากให้เขาพักได้แล้วเขาแก่กันมากแล้ว
จูลี่ไปถูกทางแล้วตอนเนี้ย โอ้โห The Face กลายเป็นเรื่องอย่างนี้เลยอ่ะ กลายเป็นเรื่องขี้เล็บแมวไปเลยจากได้ยินสิ่งที่จูลี่เล่ามา
ใช่
you you เป็นคนที่แข็งแรงคือฝึกมาโตมาให้ช่วยตัวเองให้ได้แข็ง่แรงยืนด้วยตัวเอง
ใช
มันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากเลยนะ
มากค่ะมาก
คือ จะ คือหลาย ๆ คนทุกคนเนี่ยเกิดมาไม่เท่ากันหรอก ไม่ไม่เท่าเทียมกัน มันไม่แฟร์
ใช่
Nothing is really fair in this world you know
อย่างน้อยแบบคือเราคิดเสมอค่ะว่า เราอะลำบากขนาดนี้แต่คิดว่ามีอีกร้อยล้านชีวิตที่เขาลำบากกว่าเราอีกเยอะค่ะหนูก็เลยคิดว่าเราสบายมากแล้ว
ไม่คือมองอย่างนี้เป็นเป็น
ใช่ค่ะ
attitude ที่ดีมากเลยอะถ้าเกิดเรามัวแต่มองกับคนที่มีดีกว่าเรา เราจะไม่อยู่เป็นสุขทั้งที แต่ถ้าเกิดเรามองตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันเหนื่อยมากฉันท้อมาก
ใช่
แต่มันมีตั้งหลายคนที่เขามีแย่กว่าเรา แล้วเขายังมีความสุขได้ ถ้าเกิดเรามองอย่างนั้นนะ
ใช่
เราก็จะ live a happier life จะมีความสุขกับชีวิตมากกว่า จะขอขอบคุณจูลี่นะที่แชร์เรื่องที่อาจจะ sensitive กับกับพวกเราที่นี่ แล้วก็รู้เลยว่าจูลี่เป็นคนที่แข็งแรงจากข้างในจูลี่ต้อง keep going นะ I จะไม่บอกให้ you be strong เพราะ you strong แล้ว
ไม่ค่ะ
I จะบอกว่า you stay strong strong ต่อไปเลยจูลี่
ขอบคุณมากนะ